ประชุม เอเปค เฮลท์ วีค นะครับ เตรียมที่จะตั้งศูนย์อาเซียนเพื่อรับมือกับภาวะฉุกเฉินและโรคอุบัติใหม่ในไทยนะฮะ เป็นการเปิดการประชุมโดยทางนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตนะฮะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เปิดประชุมคณะทำงานด้านสุขภาพที่เรียกว่า Health Working Group ระดับเจ้าหน้าที่ครับ ประกอบไปด้วยคณะทำงานด้านสุขภาพ ระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสเขตเศรษฐกิจเอเปก แล้วก็มีผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศนะครับ เป็นการเปิดโอกาสการเรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์จากสมาชิกเขตเศรษฐกิจทั่วโลก สนับสนุนการทำงานร่วมกันแต่ละเขตเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มมูลค่าด้านสุขภาพที่จะนำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจในที่สุดนะฮะ เพราะว่าที่ประชุมเนี่ยมีการเน้นย้ำการสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพ จัดตั้งสำนักงานเลขาธิการศูนย์อาเซียน รับมือกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข และโรคอุบัติใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าระวังโรค การแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ซึ่งศูนย์นี้จะอยู่ที่บางรักเรานี่แหละในประเทศไทยของเรานะฮะ และเดี๋ยวจะมีพิธีเปิดในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นอกจากนี้การประชุมก็กำหนดแผนปฏิบัติการร่วมกันเพื่อให้เขตเศรษฐกิจเนี่ยดำเนินการไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ซึ่งทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจากโควิดที่ผ่านมามันเลยเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องนำเรื่องสุขภาพมาฟื้นฟูและพลิกฟื้นด้านเศรษฐกิจด้วย เพื่อให้เกิดการลงทุนด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางบริการด้านสุขภาพ หรือว่าศูนย์กลางบริการด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพก็ตามนะฮะ
ค่ะ